สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกม Thaimon สองพันยี่สิบห้า นะครับผม และวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนรับ point ฟรีสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับมือใหม่ทั้งหลายที่เข้ามาเพื่อเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับผม หลายๆคนเนี่ยรู้วิธีรับ point ก็คืออาจจะต้องเติมเท่านั้นนะครับผม แต่ยังมีวิธีรับแบบฟรีๆอยู่นั่นเองนะครับผม ก็บางคนก็อาจจะไม่รู้นะ จะมีของเข้ามาในจดหมายใช่ไหมครับ จากแอดมินนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เขาแจกของนะครับ นั่นแหละครับผม สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือแอดมินจะแจกนั่นเองนะผม อันนี้คือวิธีรับ point ฟรีแบบง่ายๆสำหรับสายฟรีแล้วก็ผู้เล่นใหม่เลยนะครับผม ก็คนที่เล่นมาก่อนแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสอนรับ point ฟรีกันเลยนะครับผม ก็ภายในเกมเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับผม นี่อย่าลืมเข้ากลุ่มเฟซนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในกลุ่มเฟซนั่นเองนะครับผม นี่นะ เราสามารถกดมาได้มุมนี้เลยนะครับผม ซ้ายล่างนี่นะครับผมสำหรับกลุ่มเฟซนะ อยู่ข้างล่างปุ่มเติมเงินนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะเด้งมาในหน้า Facebook นะครับผม ซึ่งสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมมาเข้ากลุ่มด้วยนะครับผม นี่นะเป็นกลุ่ม Thaimon สองพันยี่สิบห้า นะครับผม กลุ่มพูดคุยและกิจกรรมนั่นเองนะครับผม ก็ได้เพราะยังไงก็คือตามโพสต์เนี่ยจะมีแอดมินเนี่ยมาคอยบอกกิจกรรมอยู่ต่างๆนะครับผมสำหรับว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ point นะครับผม บางครั้งก็จะแจก point บ้างแจกเพชรบ้างตาม แล้วแต่แอดมินนะครับผม ผมแนะนำว่าให้เข้ากลุ่มไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้านะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นโพสต์ให้แล้วกันนะที่แอดมินแจกไปก่อนหน้านี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีคนมาโพสต์ขอบคุณแอดมินที่แจกของนะเห็นไหมโพสต์นี้เนี่ยได้ตั้ง สองพัน point เลยก็คือคนที่เล่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้ สองพัน point แล้วนะครับผมซึ่งผมก็เคยได้รับแล้วนะสำหรับส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยแจกกันเต็มเลยนะครับผมแจก ห้าร้อยมานะก่อนหน้านี้นะนี่คือล่าสุดเลยนะครับผมเมื่อวานนะครับผมแจก ห้าร้อย point นะครับต้องดูว่าเขาจะแจกตอนไหนนะครับผมแต่ผมขอแนะนำว่าให้มาเข้ากลุ่มก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับกลุ่ม Thaimon สองพันยี่สิบห้า นะครับผมนี่นะก็นั่นแหละครับทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่ม Thaimon สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยและกิจกรรมนั่นเองนะก็ทุกครั้งเนี่ยที่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ตามทันนะครับผมแล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็จะแจก point ฟรีกันพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ากลุ่มเท่านั้นนะบางบางบางกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องเม้นนะครับผมเม้นโพสต์ของแอดมินนะครับผมเม้นใต้โพสต์ว่าเราจะเอา point นะถ้าใครไม่เม้นก็คือไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมชอบหรือเปล่านะครับผมผมแนะนำสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะคนที่เล่นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาคอมคอมเมนต์ว่าอะไรผมนะครับผมสอนสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วคนที่ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกกันอีกทีแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมกดติดตามกันด้วยนะครับ